ท่าน นั่นเสียงอะไรหรือ
ผีเร่ร่อนครับผม
นี่ใช่ผีเร่ร่อนที่อยู่ใกล้กับท่านใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องขอทักทายทุกท่านกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ลุงเนี่ยได้เจอเข้ากับเด็กคนหนึ่ง ซึ่งเขาเนี่ยนะ เป็นคนห่มผ้าขาว แล้วก็ผมเนี่ยจะยาว แต่ไม่รู้ว่าเป็นคนถือศีลหรือไม่ เดี๋ยววันเนี้ยนะ ลุงเนี่ยจะพาไปดูว่า คนคนนั้นเขาเป็นใครกันแน่ แล้วก็ยังนั่งอยู่ใต้ต้นไทรต้นใหญ่อีกด้วย อีกทั้ง แบบว่าเขาเนี่ยนะ เหมือนกับว่าจะมาอยู่ตรงนั้นได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ลุงเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อน ว่าเด็กคนนั้นมาจากไหน เดี๋ยววันนี้ลุงเนี่ยนะ จะพาไปดูพร้อมๆกันเลยว่า เขาคนนั้นเป็นใครกัน เอาเป็นว่า เดี๋ยวลุงเนี่ยจะรีบเดินไปเลย กลัวว่าถ้าไปช้าเนี่ย เขาเนี่ยอาจจะหายไปก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวลุงเนี่ยจะไม่พูดมาก เดี๋ยวทุกคนเนี่ยอาจจะรำคาญเสียงของลุงก็เป็นได้ เดี๋ยวลุงเนี่ยจะรีบไปแล้ว ตอนเนี่ยนะ ถ้าเดินไปข้างหน้านู่นเนี่ย ก็ใกล้จะถึงแล้ว ลุงเนี่ยนะจะบอกไว้ว่า เด็กคนนั้นเนี่ยอาศัยอยู่ข้างหน้านู่น ซึ่งห่มผ้าขาว ผมเนี่ยจะยาว แล้วก็เหมือนกับว่าจะเป็นคนถือศีล ซึ่งลุงเนี่ยน่าได้บอกเอาไว้แล้วว่า เขาเนี่ยมาอยู่ที่นี่ได้สักพักหนึ่งแล้ว สาเหตุที่ลุงเห็นเนี่ย ลุงเนี่ยนะ เมื่อกี้เนี่ยเดินผ่านทางนี้มาพอดี ก็เลยเห็นกับเด็กคนนั้น ลุงเนี่ยก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นกับลุงว่า มันเป็นความจริงใช่ไหม ว่าอยู่ๆจะมีคนถือศีลเข้ามาอยู่ในป่า แล้วยังเป็นเด็กอีกด้วย เดี๋ยวเดินไปข้างหน้านู่นเนี่ย ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เนี่ย เขาเนี่ยอาศัยอยู่ข้างหน้านู่น ซึ่งมีต้นไม้ต้นใหญ่ๆ แต่ว่าถ้าไปเนี่ย ลุงจะยังไม่เข้าใกล้ก่อนนะ จะยืนดูเรื่อยๆก่อน เพื่อว่าอาจจะได้เห็นอะไรบางอย่างก็เป็นได้นะ ดูเหมือนกับว่าจะอยู่ข้างหน้านู่น เดี๋ยว ผมเนี่ยนะ จะค่อยๆเดินเข้าไป เพื่อที่ว่าจะไม่ได้ส่งเสียง ให้รบกวนเขานะ ว่าทุกคนเนี่ยจะเห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่ามันมีคนอยู่จริงๆ ข้างหน้านู่น เดี๋ยวผมเนี่ยนะ จะเดินเข้าไปใกล้ เพื่อให้เห็นชัดว่า เขาเนี่ยเป็นใครกันแน่ โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยนะ จะรีบเดินเข้าไปเลย แต่ว่าอาจจะไม่พูดเยอะนะในคลิปนี้ เพราะว่าจะต้องพูดคุยกับเขากัน ว่าเขาเนี่ยเป็นใคร มาจากไหน ต้องขออภัยที่รบกวนนะครับ เป็นใครเหรอครับ เป็นใครเหรอครับ
คนถือศีลครับ
แล้วได้เดินทางเข้ามาในป่านี่นานหรือยังครับ
ก็นานแล้วครับ
<coughs> ดูเหมือนกับว่าเขาเนี่ยนะ เหมือนจะเข้ามาอยู่ในนี้นานแล้ว แต่ว่าลุงเนี่ยเพิ่งจะเห็นเขากันนะ เดี๋ยวลุงเนี่ย ขอคุยได้ไหมครับ
ได้ครับ
เหมือนกับว่าเขาเนี่ยจะยอมคุยกับลุงนะ ลุงก็จะให้เกียรติเขา ถึงว่าต่อให้เขาจะเด็ก แต่ว่าเป็นคนถือศีล ลุงก็จะให้เกียรติเขาเสมอ นี่ก็เป็นต้นไทรต้นใหญ่ ที่มีอายุน่าจะ 100 ปีแล้ว ขนาดของมันเนี่ย มีขนาดที่ใหญ่กว่าต้นไทรปกติ
ท่านเป็นใครครับ มาจากไหนครับ
ผมเป็นลุงที่อยู่ในป่า ซึ่งอาศัยอยู่ในป่านี้มานานแล้วครับ แล้วก็ผ่านมาเห็นท่าน ก็เลยเดินเข้ามาหาท่านนี่แหละ ว่าแต่ท่านเนี่ยมาจากฝั่งไหนเหรอ
นู่นครับ
ท่านเดินมาจากฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ดีเหมือนกัน ที่ผมเนี่ยได้เจอท่าน แต่ถึงว่าท่านจะอายุน้อย แต่การถือศีลของท่านเนี่ย ผมจึงให้เกียรติแล้วนับถือมากๆเลยนะ ถึงลุงจะแก่ แต่ลุงก็ชอบคนถือศีล แล้วท่านเนี่ยมีชื่อว่าอะไรเหรอครับ
สายทอง
ท่านชื่อสายทองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ท่านอยู่ที่เนี่ย มันอันตรายมากเลย แล้วท่านไม่กลัวเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดกับท่านหรือไง
ไม่กลัวครับ
ทำไมท่านถึงไม่กลัว
ข้าอยู่ตรงนี้มานานแล้วครับ ลุงเลยไม่กลัว ข้าเจอมาบ่อยแล้ว
เอาเป็นว่า ถ้าท่านอยู่ที่นี่มานานแล้ว ทำไมข้าเนี่ย ถึงไม่เคยเห็นท่านมาก่อน แล้วท่านทำยังไง ไม่ให้คนอื่นมาเห็นท่าน พอจะบอกได้ไหมครับ
ก็นั่งสมาธิ ทำให้คนอื่นเห็น นั่งไปเรื่อยๆ
นั่งสมาธิไม่ให้คนอื่นเห็น แล้วเวลาคนผ่านไปผ่านมาเนี่ย ท่านก็เห็นใช่ไหม
เห็นครับ
แล้วท่านเนี่ย ไปเอาอาหารมาจากไหน มาประทานชีวิต
มีผีเร่ร่อนเอามาให้ครับ
ผีเร่ร่อน แถวนี้มีผีเร่ร่อนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ ดูเหมือนกับว่า ตรงเนี่ยจะมีเจ้าที่อยู่นะ ตรงต้นไทรต้นนี้ เหมือนกับว่าเขาเนี่ยจะคอยปกป้องท่านอยู่นะ ในความคิดของลุงเอง ก็คงจะเป็นแบบนั้นแหละ แล้วผีเร่ร่อนแถวๆเนี้ยท่านเคยเห็นใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ ลุงยังไม่เคยเห็นผีมาก่อน ก็เห็นแต่พวกของไม่ดี เช่น พวกหมอผี แล้วก็สมิงป่า อีกทั้งยังมีอะไรที่อันตรายที่สามารถที่จะมองเห็น แต่ว่าผีป่าเนี่ย ลุงเองเนี่ยนะ ก็ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ท่านเนี่ยเคยเห็นมา ท่านจะพอบอกได้ไหม ว่าลักษณะของมันเนี่ย จะเป็นยังไง
อันนี้ก็บอกไม่ถูกครับ เดี๋ยวลุงก็เห็นเองครับ
ไม่เป็นไร ถึงท่านจะบอกข้าไม่ได้ แต่แค่บอกว่ามันมีตัวตนอยู่จริงก็พอแล้วครับ เอ้า ท่าน นั่นเสียงอะไรหรือ
ผีเร่ร่อนครับผม
นี่ใช่ผีเร่ร่อนที่อยู่ไกลกับท่านใช่ไหม
ใช่ครับ
เหมือนกับว่าผีเร่ร่อนตัวเนี้ย มันจะรู้ว่าลุงมาที่นี่ มันเลยออกมาทักทายผมนะสิ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ข้าชื่อลุงสิงห์ เป็นคนเดินป่า ที่อยู่ในป่านี่มานานแล้ว ว่าแต่ท่านเนี่ย เป็นบริวารของใครกันหรือ นี่คงจะเป็นบริวารของท่านนะสิ เหมือนกับว่าผีป่าตรงนี้ มันบอกว่ามันเป็นบริวารของท่าน จริงใช่ไหม
ใช่
งั้นก็คงว่าบริวารของท่านเนี่ยนะ จะอาศัยอยู่ในต้นไม้ต้นนี้ ใช่ไหมท่าน
ใช่
โอ้ย นี่ต้นไม้นี่ก็มีอายุ100 ปีแล้ว คงคิดไม่ถูกเลยว่า มันจะอยู่ในต้นไม้ต้นนี้ ท่านอยู่ที่เนี่ย เคยเห็นคนแปลกหน้าผ่านมาไหม
เคย
เหมือนกับว่าบริวารของท่านเนี่ย จะเห็นเหมือนกัน เลยออกมาพูด ลุงเข้าใจดี ที่เอ็งพูดมา หวังว่าอาจารย์คงจะเลี้ยงดูเจ้าดีสินะ ถึงมีมารยาทขนาดนี้ ไม่พูดจาเหลวไหล เหมือนผีป่าตนอื่นที่ลุงเคยเห็นมา นี่ก็เป็นบริวารของท่านนะสิ คงคิดว่าท่านเนี่ยคงจะสั่งสอนดีมาก ทำให้บริวารของท่านเนี่ยพูดจาให้เกียรติคนอื่น ไม่เหมือนผีคนอื่น ที่พูดจาโอ้อวด ทำเหมือนเก่ง ใช่ไหม
ใช่
เหมือนกับว่า ข้าเนี่ยเห็นท่านเนี่ยถืออะไรในมือ มันคืออะไรครับ
ข้ามีมีดให้ท่านเล่มหนึ่ง
มันคือมีดอะไรหรือ
มีดอาคมที่ข้าทำเอง
แล้วมันเอาไว้ปราบผีได้ใช่ไหม
ใช่
ทำไม ผีเร่ร่อนตนนี้ถึงยอมเป็นบริวารของท่าน ท่านใช้วิธีใด สะกดมันหรือ
ข้าสั่งสอนมันดี ข้าใช้มีดเล่มนี้ปราบมัน
นี่ ท่านคงใช้มีดเล่มนี้ คอยปราบมันจึงมันยอมสยบให้ท่านใช่ไหม
ใช่
โอ้ ก็ดีเหมือนกัน ก็ว่าอยู่ ที่ ผู้มีวิชา แต่ละองค์เนี่ย จะมีมีดเนี่ยติดตัวไว้เพื่อกำราบสิ่งชั่วร้ายจนมาเป็นบริวาร นี่ท่านก็เป็นส่วนหนึ่ง ของ ผู้ที่ เป็นเจ้านายของคนใช่ไหม
ใช่
ท่านลองโชว์มีดออกมาให้ข้าเห็นได้ไหมว่าลักษณะของมันเนี่ยเป็นยังไง ดูเหมือนกับว่ามีดเล่มเนี่ยจะเป็นเล่มขาว มีดามจับเหมือนกับมีดโบราณใช่หรือไม่
ใช่
นี่ท่านทำขึ้นมาเองมือเลยเหรอ
ใช่
โอ้ ลุงเองก็เพิ่งจะเคยเห็นท่านมา แล้วก็ยังมีมีดเล่มนี้ด้วย นี่มันเสียงปืนของใครกันเหรือท่าน
เป็นคน
เหมือนกับว่าปืนนี้จะเป็นของนายพรานแน่ๆเลย
ใช่
ในป่าแห่งนี้ นายพรานเนี่ยชอบออกมาล่าสัตว์ ที เผลอยิงกระสุนออกมาดันลั่นป่าเลย ลุงเองก็ได้ยินมาบ่อย ก่อนจะเข้าป่ามาเนี่ย ลุงเองก็เพิ่งได้ยินมาหนึ่งรอบ แล้วบริวารของท่านเนี่ย ทำไมอยู่ๆถึงเงียบไปท่าน
เขาน่าจะ เก็บอารมณ์ได้แล้วจะพักผ่อนอยู่ครับ
ว่าไง เจ้าจะมีอะไรจะคุยกับข้าหรือ ข้าเงียบเพราะว่า ข้า อาจารย์ข้าให้เงียบไปก่อน
ลุงไม่มีอะไรจะคุยกับ เองหรอกนะ เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ย ลุงเองก็จะกลับแล้ว เอาไว้พรุ่งนี้นะ ลุงจะมาเยี่ยมท่านใหม่แล้วกัน ขอให้ท่านเนี่ย จงปฏิบัติรักษาศีลภาวนา ให้เป็นประจำนะ
ถ้าวันหน้ามาแล้ว อย่าพาใครมาหรอกข้าไม่ชอบ
ข้ารับปากกับท่าน ว่าจะไม่พาใครมาในที่แห่งนี้ แล้วก็จะไม่พาหมอผีมาด้วย เดี๋ยวมันเนี่ย จะเอาท่านไปอยู่ด้วย ข้าไม่อยากให้ท่านเนี่ย ต้องไปตกอยู่ในใต้อำนาจของหมอผีพวกนั้น เพราะว่าพวกมันเนี่ยนะ จับใครไปแล้วจะเอามาใช้เป็นบริวารไปใช้ในทางที่ผิด ลุงเองก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนั้น อยากให้ทุกคนเนี่ย มีอิสระเป็นของตัวเอง ไม่อยากให้คนอื่นมาบังคับไปในทางที่ผิด เอาเป็นว่า เดี๋ยวข้าเนี่ย ต้องขอ ท่านอาจารย์เนี่ยกลับแล้วนะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะมืดเสียก่อน เดี๋ยวผมเนี่ย ต้องขอกราบท่าน เพื่ออำลาท่านนะ
ข้ามีมีดให้เล่มหนึ่ง
นี่ท่านจะให้มีดแก่ข้าใช่ไหม
ใช่
จงรับไปซะ
ได้
อาจารย์ข้าให้
เดี๋ยวผมจะรับมีดนี้ไว้ ลุงจะไปรับมีด ที่ท่าน ผู้ถือศีลองค์เนี่ย จะมอบให้แก่ผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะรับสิ่งมีค่านี้เอาไว้ เพื่อเก็บไว้ป้องกันตัว ต้องขออภัยอย่างยิ่ง จากของมีค่าที่ท่านเนี่ยจะมอบให้แก่ข้านะ
อาจารย์ข้าให้แล้ว รับปากว่าจะรักษาอย่างดี
ข้ารักป่าอย่างดี ว่าจะรักษามีดเล่มนี้เอาไว้ เท่าชีวิตของข้า
เออดี ข้า ดีจริงๆ ข้ามีความสุขมากๆที่ อาจารย์ข้าให้มีเจ้าและเจ้าจะรักษาให้อย่างดี
ข้ารับปาก เดี๋ยววันหน้าเนี่ยนะ ผมจะมาหาท่านใหม่ เดี๋ยววันนี้ ผมเนี่ยต้องขอตัวกลับก่อนนะครับ
ได้เลย
เออเดินทางปลอดภัย อาจารย์ข้าก็จะบอกว่า เจ้าต้องเดินทางปลอดภัยอย่างดีแน่นอน
ครับ ถ้างั้น เดี๋ยว ผมเนี่ยต้องขอตัวกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวป่ามันใกล้จะปิดแล้ว ตอนนี้ก็ฟ้าเนี่ยกำลังจะมืด พระอาทิตย์ก็ตกดินแล้ว ขอให้ท่านเนี่ย ปลอดภัยนะท่าน เดี๋ยวข้าเนี่ย จะต้องขออำลาท่านไปแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งเนี่ยค่อยมาหาท่านใหม่
ทางปลอดภัยนะ